ถึงชาวีของพี่คาย อ๋อ ชาวี มอเตอร์ไซค์ฉันเองนะจ๊ะ ในเรื่องทฤษฎีจีบเธอ
คุณว่าเตตะวันจะเล่นเพื่อนบ้านได้ดีไหม
ดีโห คนนี้แหละดาวตัวจริง ดาวเลยจ้า ดาวเพื่อนบ้านเลยจ้า คนนี้ ตะวันนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน so cute ชอบกระทิง รอดูรอดู อี พี ต่อไปครับ อี พี ต่อไปก็สนุกเหมือนกัน แต่ว่า อี พี แรกเนี่ย โอ้โห เปิดด้วยความแบบ เออ เราดูแล้วก็เรารู้สึกดีมากว่า เฮ้ย เขาตัดได้สนุกมาก น้ำผึ้งมะนาวนี่ให้กินในเรื่องใช่ไหมจ๊ะ ฉากล็อกเกอร์ในตำนาน เออ แต่ฉากล็อกเกอร์ก็ถ่ายทำยากเหมือนกันครับ เพราะว่าล็อกเกอร์เล็กมาก แล้วก็เหมือนแบบมุมกงมุมกล้องก็ยากนิดนึง แต่ก็สนุกดีนะ ผมว่าผมไปถ่ายเรื่องนี้สนุกมาก สวัสดีครับ คิดยังไงกับฉากกรี๊ดบ้างคะ มันสนุกนะ ฉากกรี๊ดนี่คือเหมือนมันได้ปลดปล่อยอะ ไม่แต่ว่ามายเล่นมาใหญ่แล้วไง ถ้าเราเล่นน้อยอะไรเงี้ย มันก็จะแบบไม่เข้ากับเขา เราก็ต้องเล่นแบบเยอะไปเท่ากับเขา you know พี่กระทิงนี่แรดสุดในสี่พระเอกหรือเปล่าคะ ยังมีคนมาถามอยู่เลยว่า โอ้โห พี่กระทิงนี่เป็นพระเอกจริงหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นพระเอกที่ปัญญาอ่อนที่สุดในสี่พระเอกนะครับ แหวนใส่ไม่เข้า ยุน โอ้โห แหวนเขาใส่แบบนี้เข้าใจปะใส่ข้อที่สองอะ ชอบเสื้อพี่กระทิงมากค่ะ กูแกล้งจน อันนี้ของพ็อป พ็อปเขาทำให้ จับหน้าอกสิงโตแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนแรกก็เนียนๆครับ ตอนหลังก็แข็งๆ
หมายถึงอะไรครับ
เอ่อ หมายถึงการจับนมสิงโตแข็ง
อ๋อ
ครับผม โอ้ยเกือบ
จอเจอกล้ามเนื้อ
ใช่ เจอกล้ามเนื้อของสิงโต แต่ถ้าสิงโตจับของผมมันก็จะนิ่ม เล่นตัวเองทำไมวะ ตอนนี้ฟิตเนสเปิดยังครับ ผมอยากไปฟิตเนสมากเลย บอกผมหน่อยสิ ผู้นำเทรนด์นี่ผู้นำเทรนด์อะไรหรอ
แหวนไง
อ๋อ ก็ใส่ข้อนี้ก็เท่ดีออก พี่กระทิงกรีดให้ฟังอีกทีสิครับ ไม่ได้ นี่ไม่ใช่กระทิงนี่คือออฟ เราออกจาก character มาแล้ว จตุจักรเปิดแล้ว เย้
ใครไปห้างมาแล้วบ้าง
เออ ผมไปมาแล้ว เมื่อวานเลย
เหรอ
ผมไปซื้อพวกแบบน้ำดื่มน้ำอะไรเงี้ย คันหัวไม่คันครับ แค่อยากจับเฉยๆก็คือแบบเหมือนปักแซรอยไงปักแซรอยก็ชอบจับไง เข้าใจปะมันก็เลยชอบจับมั่งเขาจับแล้วเขาเท่อะเราจับแล้วเราดูเหมือนคันหัวเหรอ
ส่งเกาลัดเหรอ
อะไรนะ
เกาลัดเหรอไอ้เกาลัด
เออไอเก่าร้านไอปักแซรอยปักแซรอย ได้ได้คิดถึงไบรท์โซตัส ตอนนี้เอาไบรท์ขั้นกูไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยมีคนแบบไอช่องขวามือที่เป็นรูปอะไรเอ่ยทำอะไรได้บ้างอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่เอาขึ้นมาคิดถึงมากเลยอยากเจอแล้ว เอออยากเจอทุกคนเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอทุกอย่างมันแบบปกติดีก่อนนะ เราก็อยากแบบเจอทุกคนเหมือนกัน ไม่ได้เจอกันนานมาก อีเวนต์ก็ไม่มีนานมาก แต่ถ้ามันแบบออกไปตอนนี้มันก็จะแย่นิดนึงไง ทะเลาะกับเผิงบ่อยไหม บ่อยมากครับ ทุกวันทุกครั้งที่เจอ ดูง่วงเหรอครับ จะมีซีรีส์กับพี่การเด็กไหม น่าจะนะ รอดูแล้วกัน อาจจะหรืออาจจะไม่มี หรืออาจจะมี ไม่รู้เหมือนกัน รอดูแล้วกัน ผมทรงนี้หน้าเด็กมาก ปริสซีซาคลาสรูมเบ โตเกียว มีเถอะ รอดู YouTube เลยค่ะ เออเดี๋ยวว่าจะทำครับ แต่รอดูแล้วกันว่าจะเป็นแนวไหน สวัสดีค่ะ ใครซื้อแหวนให้อ่ะ ซื้อเองสิครับ ใช้ตัวเองก็ต้องซื้อเองสิครับ ชอบสิงห์ออฟเตร้องเพลงด้วยกัน แย่มากเลยครับ รอเสียงดีก่อน
บอส อ้าว
พี่บอย
สวัสดีครับคุณจุมพล
เขาไลฟ์อยู่นะพูดเลยที่
อ่า
อ่าจะพูดอะไร
ได้ไหม
โอเค
คิดถึงคิดถึงบอสมามาหาบอสคิดถึงบอส
เดี๋ยวมานะครับทุกคน